สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาเที่ยวที่ตลาดโก้งโค้งนะคะ นอกจากที่อยุธยาจะมีวัดสวยๆให้เที่ยวแล้วเนี่ยก็ยังมีตลาดที่เป็นประเพณีแบบวัฒนธรรมไทยให้ได้เที่ยวชมกันอีกด้วยนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรขายบ้าง ในส่วนของตัวประวัติที่ตลาดเนี้ยค่ะคือมาจากตลาดในสมัยโบราณที่เขามีพ่อค้าแม่ค้าเขาจะนั่งขายสินค้านั่งอยู่บนพื้นที่คนมาซื้อของอะค่ะเวลาเขามาซื้อของก็จะต้องโก้งโค้งไปเพื่อที่จะเลือกดูของ แล้วก็ด้วยการโก้งโค้งนั่นเองค่ะในสมัยก่อนเป็นการแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ถือตัวที่จะต้องลงไปนั่งกับพื้นเพื่อซื้อของก็เลยเป็นที่มาของตลาดโก้งโค้งนั่นเองค่ะ วันนี้ดูเงียบๆอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาแต่เช้าเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าก็เห็นรถทัวร์จีนอยู่นะวันนี้มาคันหนึ่งรถตู้ ของกินก็มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ จะมีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน ขนมโบราณ แล้วก็พวกผลไม้ต่างๆนะคะ อันนี้เขามีพวกเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านด้วย แล้วก็พวกของตกแต่งบ้านด้วยนะคะที่วางขายมีเยอะมาก
ครับ ก็สวัสดีนะครับชุมชนชาวตลาดโก้งโค้งครับ ขณะนี้ก็ได้เวลานะครับ
มีไส้อะไรบ้างคะต้นหอมล้วนๆค่ะ อ่า
ที่เราออกไปร่วมกันรำกลองยาว
ค่ะ ถุง
นะครับถวายพระครูสมและองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
ไปนั่งกินตรงไหนได้คะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะข้างหน้าตรงนู้นก็ได้ค่ะ
ตอนเช้านะครับเราก็มาทักทายกันนะครับ ยิ้มแย้มให้กันนะครับ ส่งความสุขให้กันและกันนะครับ
จ้า
เรียนเชิญคณะกลองยาวนะครับคณะนางรำทุกท่านนะครับ เรามาร่วมกัน นะครับอนุรักษ์สิ่งดีๆเอาไว้นะครับ
จ้ะ ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เรา ได้อยู่ร่วมกันนะครับเรียนเชิญคณะกลองยาวคณะนางรำครับ
ป่ะค่ะเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกินกันค่ะ ลักษณะที่นี่เขาจะเป็นแบบบ้านเรือนไทยหมู่ใหญ่นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมไทยที่งดงามมาก แล้วที่ชอบเลยก็คือพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะคะเขาจะใส่ชุดพื้นเมืองซึ่งเป็นเสื้อผ้าสีเดียวกันชุดสีเดียวกันผู้หญิงผู้ชาย คือดูแบบงดงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่จอดรถนะคะคือถ้าเรามาเนี่ยเราก็ไปจอดตรงด้านข้างค่ะจะเป็นลานกว้างๆค่ะที่จอดรถก็มีเยอะเหมือนกัน ขนมจีนน่ากินมากแต่คือช่วงเช้ามันไม่ค่อยหิวเลยอะ ของกินเยอะอยู่นะคะนี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะก็ยังมีของน่ากินเยอะอยู่ มะม่วงแซ่บเลย กินไม่ได้ค่ะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยช่วงเช้า ไม่งั้นปวดท้องแน่ๆ นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องอุปกรณ์ พวกเครื่องใช้ในบ้านก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ เครื่องปั้นดินเผา ถ้วยชาม เจอที่นั่งกินแล้วค่ะ ร้านกาแฟ เดี๋ยวจะมานั่งกินกาแฟที่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาเดินไปดูทางด้านหลังอีกแป๊บนึง อันนี้จะเป็นย่านแบกะดินค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็ยังน้อยอยู่ คนมันไม่ค่อยเยอะ อะไร อันนี้ดูน่ากิน เดี๋ยวเราจะมากินร้านกาแฟเฮียอู่กันนะคะ
พอไปแล้ว เอาไป
กาแฟโบราณ
โบราณเย็น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาชาเนสทีค่ะ ชาเนสทีเย็น โอ๊ย โต๊ะโยก โต๊ะโยก แป๊บหนึ่งนะ <laughs> โอ้ย ร้อน นี่ 10:30 วันนี้วันพฤหัสนะคะ อ่ะ โดนโต๊ะนิดนึง ย้าย จะย้ายไหม ตรงนี้แสงดี <laughs> ตรงนี้แสงดีสุด ภาพสั่นนิดนึง ชาเนที 25 บาท ของไม่แพงนะคะ ของถูก
ขนมครก เห็นป้าทำร้อนๆแล้วน่ากินอยากกิน ว้าย ยังร้อนอยู่เลย อ๋อ คนไม่ค่อยเยอะนะ แต่คิดว่า คนน่าจะเยอะเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์คนเยอะไหมคะน้อง น้องคะ เสาร์อาทิตย์ที่นี่คนเยอะไหม ส่วนใหญ่คนจะเยอะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม แล้วเขาเปิดร้านกันประมาณกี่โมงอะคะ อ๋อ ถ้าวันธรรมดาจะ10 โมงใช่ไหม มาไม่ครบทุกร้าน อ๋อ อ๋อ พี่ก็ว่าอยู่ทำไมถึงเงียบๆ วันธรรมดาคือปกติที่นี่จะเปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ 4 วัน แต่เสาร์อาทิตย์อะค่ะเขาก็จะเปิดประมาณ9โมงเช้าพ่อค้าแม่ค้าก็จะมาเกือบทุกร้าน แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาพฤหัสศุกร์ก็คือจะเงียบ พ่อค้าแม่ค้าก็คือจะมาไม่ครบทุกร้าน วันนี้เป็นวันพฤหัสที่เริ่มเปิดตลาดวันแรกนะคะ ร้านก็เลยยังดูแบบไม่ค่อยเยอะ แต่เป็นตลาดเก่าที่แบบน่าเดินมาก แม่ชอบแบบนี้แหละ <chuckles> อืม เสียงเขาตีกลองยาวแป๊บนึงนะ ถ่ายให้ดู
ที่นี่นะคะก็จะมีการรำวงกลองยาวถวายหลวงพ่อปู่แสงโสมแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทุกๆเช้าเลยช่วงเวลา 10 โมงของทุกๆวันค่ะซึ่งเราอะค่ะสามารถที่จะเข้าไปรำวงมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมได้นะคะเมื่อกี้นี้พ่อค้าก็ชวนให้เข้าไปอยู่แต่ว่าแม่ไม่กล้าเข้าไปค่ะ เป็นตลาดที่น่าเดินอีกที่หนึ่งนะคะตลาดโก้งโค้งซึ่งมาวันเนี้ยคือครั้งแรกเลยที่ได้มาแล้วก็ชอบมากเลยเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะต้องมาอีกรอบหนึ่งเพราะพ่อค้าแม่ค้าน่าจะมาครบทุกร้าน เมื่อก่อนในอดีตที่นี่ค่ะเขาจะเป็นด่านขนอมหรือว่าด่านเก็บภาษีซึ่งจะเป็นสถานที่ที่มีการซื้อขายพวกแลกเปลี่ยนสินค้านานาชนิดอะค่ะทั้งสินค้าในชุมชนแล้วก็สินค้าที่มาจากต่างเมืองต่างๆนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีครับอาจารย์วันนี้อาจารย์มา
จนทุกวันนี้ก็คือเป็นตลาดโก้งโค้งเลยค่ะ
นะตุ๊จีครับอาจารย์ ที่จะมาช่วย ทั้งสอง
端在手上还有端着上飞机。
ร้านเครื่องไม้ร้านนี้เป็นร้านใหญ่เลยนะคะ มีของให้เลือกเยอะมากเลย ของน่ารักกระจุ๋งกระจิ๋งเต็มไปหมดเลย ของฝากขนมโบราณเยอะแยะมากเลยค่ะ ค่ะกลับแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ